อ่ะโอเค
ครับกับ Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ ปีหนึ่งสองรุ่นยอดนิยม
อืม
ใช้มาสิบปีละสิบปีกับอีก
อืม
หกเดือน
ใช้ดีไหมล่ะคันเนี้ย
โอ้โห สุดยอดครับ นิ่งเหมือนรถเก๋งเลย
อืม
แต่ว่า
ใช้มานานแล้วเบื่อยัง
ก็ จริงๆก็ไม่เบื่อนะแต่ว่า
เออ
คันนี้ รุ่นใหม่เนี่ย Stormtrak มีเทคโนโลยี มากมาย
เหนือชั้นกว่าเยอะเลยใช่ไหม
น่า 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 น่าสัมผัสดูครับ
เหรอ เออแล้วเฮียอยากได้ยังล่ะคันใหม่อ่ะ
ก็อยากอยู่นะ
เหรองั้นนับจะให้พรวิเศษเฮียเฮียจะเอาป่ะ
เอาสิ
เอาแบมือมา
เย
อ่ะ
้
อธิษฐานเลย
อธิษฐานนะขอให้ได้คันใหม่ครับ
เออ
สวยๆนะคร
เอัอ
บ
คอยดูนะ หนึ่งสองสาม ไปไหนอะเฮีย ไปไหน ลองหันกลับมาดูดิมีอะไรเกิดขึ้น
รถใหม่เลยเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมใช่รุ่นนี้ไหม <laughs> ถูกใจใช่เลยไหม
ถูกใจถูกใจมากเลย เกียร์ไฟฟ้าสุด speed option ครบ
รุ่นที่อยากได้ใช่ไหม
cruise control
ใช่ป่ะรุ่นที่อยากได้ใช่ป่ะ
ใช่เลย
โอ้ สมใจละยินดีด้วยนะ ก็ขับมาจอดตรงนี้อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ต้องมาวิ่งทุกเช้าทุกเช้า ถูกใจเขาละสินะ